สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ Memory House รายการอะไรนะ
อยากไปต้องได้ไป
อยากไปต้องได้ไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นร้านอะไรที่ทุกคนอยากมาได้ข่าวว่ามันวิวดีมาก อันนี้ที่หัวหินนะครับ กาแฟแหละ นมขนมขบเคี้ยวของเธอนะของเธอ
<laughs> มีอาหารด้วย
โอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับ มาแล้วอันนี้มีค่าเข้าด้วยนะครับ50 บาท เดี๋ยวไปดูว่าข้างในจะเป็นยังไงนะ มาแล้ว
ที่ Memory House เนี่ยค่ะเขาจะมีค่าเข้าคนละ 50 บาทนะคะ เป็นค่าเข้าชมสถานที่แล้วก็จะได้คูปองนี้มาในการเข้าเราก็สามารถใช้เป็นส่วนลด
อือฮึ
พวกค่าอาหารเครื่องดื่มเนี่ยได้เต็มจำนวนเลย 50 บาท 3 คนก็คือได้มา 3 ใบจะเป็นส่วนลด 150 บาท
ก็ มีหลายมุมถ่ายรูปได้แล้วก็มีหลายตึกนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
หลายอาคารแล้วกันไม่ใช่ตึกหลายอาคาร
ก็จะตกแต่งแบบว่า feel ถ่ายรูปอะไรประมาณนี้
อ่า โอเค
ไปสั่ง
ไป ไปเลย
กัน อยากกินอันนี้
อะไรอ่ะ
<laughs> มันจะอิ่มไปปะวะ เม็กซิกันพิซซ่าผักโขม
เราก็ต้องลองเลยนะ
<laughs>
เออ
น้ำอ่ะ
พี่เอาบ๊วยโซดาแล้วกัน
บ๊วยโซดา โอเค
คืน
เอาบ๊วยโซดา
เมื่อคืนมึนไปหน่อยเอาบ๊วยโซดาแล้วกัน
ได้
มีจุดรับออเดอร์ด้วยนะครับ
3 ใบแล้วเป็นเซตไหมคะ ถ้าเซตนี้สามารถรวมได้3คูปองเลย
นี่
ลดได้150ชำระเพิ่ม349แล้วลูกค้าจะได้ของ5อย่าง 5อย่างก็คือเลือกน้ำเองได้3แก้วพร้อมกับขนม2ชิ้นเป็นอะไรก็ได้
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเอา
นี่
เป็นมะนาวโซดา
ใช่ใช่บ๊วยโซดาบ๊วยโซดา นี่คนนี้เขาชัดเจน มาถึงปุ๊บคาปูเย็นเลยนะครับ
ไม่มีนะคะจะเป็นช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตปั่น
ใช่ไหม
ช็อกโกแลตร้อนหนึ่ง
ทำนี้
เมนูร้อนจะเป็น
พอสั่งเสร็จปุ๊บ เราก็มานี่เลย แคชเชียร์ ชำระเงิน ร้านบรรยากาศดี น่ารักสไตล์มินิมอลออกญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดๆนะครับ ถ่ายรูปน่าจะ ไม่ควรพลาดนะ ที่หัวหิน ตัว signature เขาคืออะไร
Signature เหรอ Signature เป็นตัวพ่นไฟ เป็นตัวพ่นไฟก็คือพวกลาวานี้ใช่ไหมคะ
พ่นไฟ
ชานมพ่นไฟ
ชานมพ่นไฟนะครับ signature ใครอยากพ่นไฟได้ก็ชานมพ่นไฟ
158ขออนุญาตถ่ายสลีปนะคะ
Signature ชานมพ่นไฟตระกูลพ่นไฟนะ signature
ลองเครื่องสั่นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค สั่งเสร็จแล้วเดี๋ยวไปรอกินกันเพื่อน
เดินรอบ
อันนี้เป็นอ่างอะไรครับ
อ่างเก็บน้ำเขาเต่าค่ะ
เขาเต่าซึ่งเราไปไม่ได้จากร้านนี้นะ
ใช่ๆมันจะมีจุดให้จอดรถแหละ แล้วก็สามารถเดินรอบอ่างเก็บน้ำได้
แต่ก็มีวิวเนาะ
บรรยากาศดี ก็มาช่วงเย็นๆ
อากาศดี
น่าจะดีนะ ผักพิซซ่าเม็กซิกันพิซซ่า
อะไรนะ
เม็กซิกันพิซซ่าผักโขม
เม็กซิกันพิซซ่าผักขมครับ อันนี้แป้งน่าจะกรอบๆผักขม ผักขมข้างใน อ่ะกิน
มีชีส ไง
ลองดู
ยืดอยู่
อันนี้ยืดๆกับ
มีซอสไหม
dip นะ dip อะไรก็ไม่รู้สองอย่าง คือผมไม่ใช่สายนี้ด้วยนะ นั่นนะ เป็นไง
ยืด
ยืด
ชีสยืดดี ว่าต้องกินร้อนๆ
ก็ร้อนอยู่โอเค เราจะยืด
ค่ะ ลมแรงมาก
น้ำบ๊วยโซดา ไม่ใช่ signature แต่ต้องกินเพราะว่าอื่นมากเมื่อคืน อันนี้น่าจะสั่ง โอเคเลย หัวโล่งหัวโล่ง ถ่ายแล้วไง
ให้แม่ชิม
ยังครับ
ยกไปดิ
ไม่ปิดแล้วก็กินได้รายการเราง่ายๆ โอเค เมนูมันเยอะนะ สำหรับคลิปหน้าจะไปไหนก็รอติดตามนะครับอยากไปต้องได้ไปนะ
โอ๊ย
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยอันนี้แม่น้อยอ่ะมีคนคิดถึงแม่น้อย
อ๋อสวัสดีค่ะ
แม่น้อยย่ออยู่แม่น้อยก็อยู่นะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะฝากช่องแม่ฝากช่อง
สวัสดีค่ะ ค่ะ
นี่มี
ฝากช่องหน่อยอ่ะ แม่ต้องฝาก
อ๋อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไป
โอเค
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับบ๊ายบาย
จิ้มอันนี้อร่อย